บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
พ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุฟังด่วนเลยค่ะท่านมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและกำลังมองหาวงเงินนะคะซึ่งหน่วยงานทางภาครัฐพม.แจ้งข่าวดีสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์เงื่อนไขในการช่วยเหลือต่อรายอยู่ที่ สามหมื่น บาทหากเป็นรายกลุ่มรวมกัน ห้า คนขึ้นไปนะคะรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทแต่ต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขและคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ใครที่กำลังมองหาวงเงินผู้สูงอายุฟังด่วนเลยค่ะและที่สำคัญนะคะในส่วนของญาติฟังด่วนเลยนะคะสามารถอธิบายทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความประสงค์อยากจะได้วงเงินสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น บาทได้หลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นแบบไหนอย่างไรติดตามอัปเดตกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปล่าสุดกรมกิจการผู้สูงอายุจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแจ้งข่าวดีในส่วนของผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปตอนนี้เปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนค่ะในส่วนของการรับเงินกู้ยืมกองทุนเพื่อประกอบอาชีพให้กับผู้สูงอายุหากเป็นรายบุคคลอยู่ที่ สามหมื่น บาทรายกลุ่มรวมตัว ห้า คนขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะซึ่งวงเงินตรงนี้ไม่มีดอกเบี้ยผ่อนนาน สาม ปีค่ะคุณผู้ชมแต่ต้องมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะคะส่วนใครที่สนใจช่องทางการติดต่อติดต่อไปได้ที่ใครที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครกองทุนผู้สูงอายุกรุงเทพมหานครหรือโทรศัพท์สอบถามที่ ศูนย์สอง นะคะ สองสามห้าสี่ นะคะ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์สอง ค่ะและถ้าหากเป็นในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะติดต่อได้ที่สั่งติดต่อได้ที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศได้ค่ะทีนี้ผู้สูงอายุท่านไหนที่สนใจนะคะจะต้องเข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไรแบบไหนฟังด่วนเลยค่ะท่านต้องเป็นผู้สูงอายุนะคะที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะท่านเป็นผู้ที่ประสบปัญหาเดือดร้อนในเรื่องของการหาวงเงินสักหนึ่งก้อนมาประกอบอาชีพนะคะมีความสามารถในการประกอบอาชีพไม่เป็นบุคคลล้มละลายมีปัจจัยในการประกอบอาชีพและมีสถานที่ประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับในส่วนของพมจ.จังหวัดที่ท่านยื่นขอกู้ด้วยท่านไม่เป็นผู้กู้ผู้ค้ำในกองทุนผู้สูงอายุแล้วก็ไม่เป็นผู้ค้างจ่ายในกองทุนผู้สูงอายุรวมไปถึงคู่สมรสด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าเข้าข่ายหลักเกณฑ์นี้ท่านสามารถรับสิทธิ์ในส่วนของการกู้เงินไปประกอบอาชีพในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุได้แต่การกู้ยืมต้องมีในส่วนของผู้ค้ำประกันด้วยเพราะฉะนั้นผู้ค้ำประกัน หนึ่ง ต้องบรรลุนิติภาวะอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะมีภูมิลำเนานะคะอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันแล้วก็จังหวัดเดียวกันกับผู้ที่ขอกู้มีรายได้นะคะในส่วนของไม่ต่ำกว่า เก้าพัน บาทค่ะแล้วก็ไม่เป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็ไม่เป็นผู้กู้ผู้ค้ำคู่สมรสด้วยนะคะในกองทุนผู้สูงอายุค่ะคุณผู้ชมสามารถมาเป็นผู้ค้ำได้นะคะคุณผู้ชมส่วนเอกสารหลักฐานนะคะยื่นที่ไหน ยื่นที่พมจ.จังหวัดในพื้นที่ของท่าน เมื่อทางเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลแล้วก็จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม เรื่องของสถานประกอบการต่างๆ ว่าท่านมีความสามารถในการนำเงินเข้ากองทุนได้หรือไม่อย่างเงี้ยค่ะ หากนำวงเงินไปประกอบอาชีพแล้วนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่พิจารณาอนุมัติก็จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่ที่ขอยืมเงินนี่แหละค่ะคุณผู้ชมมาทำสัญญานะคะ แล้วก็จ่ายเงินให้ค่ะ แต่ว่าการกู้ยืมเป็นการกู้ยืมนะคะ ขั้นตอนในการดำเนินการก็ประมาณ เก้าสิบ วันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการยื่นคำร้องทุกครั้งพิจารณาให้รอบคอบก่อนว่าเรานำวงเงินไปทำอะไรนะคะ ในส่วนของผู้สูงอายุ และสามารถมีกำลังที่จะนำวงเงินมาคืนกับกองทุนได้หรือไม่ อันนี้ต้องมีการพิจารณาด้วยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ